เรามาฟังเหตุผลกันหน่อยว่าทำไมแมนยูถึงล้มเลิกในการล่าตัวแฮร์รี่เคนทั้งที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะครับทำไมถึงถอนสมอล่ะแมนเชสเตอร์อันนี้คือรายงานข่าวจากเดอะแอตแลนติกครับเปิดเผยเหตุผลที่ทำให้แมนยูตัดสินใจถอนสมอล้มเลิกในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนหัวหอกระดับตำนานของสเปอร์นะครับที่เพิ่งตกลงย้ายอยู่กับบาเยิร์นค่าตัว100ล้านปอนด์จะบอกว่าทัพปีศาจแดงแมนยูเคยตกเป็นข่าวว่าวางแฮร์รี่เคนเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการเสริมหน้าเป้านะตลอดระยะเวลา 2-3 ปีหลังพวกเขาพยายามผลักดันดีลนี้อย่างเต็มที่แต่ไม่ประสบความสำเร็จก่อนจะถอนตัวหันไปล่าตัวราสมุสฮอยลุนครับจากอตาลันตาแทนที่ราคา72ล้านปอนด์ หลังแฮร์รี่เคนได้ย้ายทีมสมใจไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อวานเนี่ยครับเดอะแอตแลนติกครับก็ออกมาเปิดเผยทันทีถึงเหตุผลที่ทำให้แมนยูตัดสินใจล้มเลิกแผนไล่ล่าตัวแฮร์รี่เคนในครั้งนี้รายงานบอกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ยอมพาตัวเองเข้าไปอยู่ในการต่อสู้ที่คิดว่าไม่มีทางชนะ พวกเขารู้สึกว่าแฮร์รี่เคนชื่นชอบบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าส่วนหนึ่งเพราะไม่มีอะไรมาการันตีว่าทีมของเอริกเทนฮากหรือว่าแมนยูเนี่ยจะดีพอถึงขั้นท้าทายแชมป์รายการใหญ่ รายงานก็บอกว่าแมนยูคิดว่าแฮร์รี่เคนจะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ30ล้านปอนด์ต่อปีหรือประมาณ 576,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ชัดเจนสำหรับแฮร์รี่เคนครับอย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายออกจากสเปอร์ทีมที่เขาอยู่ด้วยมาตั้งแต่อายุ11ปีเพื่อออกไปหาความสำเร็จในแง่ของถ้วยแชมป์นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมแมนยูถึงถอนตัวในการล่าแฮร์รี่เคนมาเสริมทัพนะครับทำไมปีศาจแดงถึงถอนสมอก็อย่างนี้แหละครับไม่อยากเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่คิดว่าไม่มีทางชนะอันนี้คือสิ่งที่แมนยูคิดก่อนเลยนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าอาจจะการันตีแชมป์ให้กับแฮร์รี่เคนได้ไหมอันนี้บางทีแมนยูเนี่ยจะคิดว่ามันยังไม่ท้าทายแชมป์รายการใหญ่สำหรับแฮร์รี่เคนก็เป็นได้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุผลที่แมนยูล้มเลิกในการล่าตัวแฮร์รี่เคนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยครับผมยาวๆฮะ